เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น เพื่อความบันเทิง และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ที่ปลายหมู่บ้านเล็กๆในชนบท มีสวนผลไม้ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ สวนนี้เป็นของลุงชุ่มและป้าสมร สองสามีภรรยาที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้าน เพราะทั้งสองคนมีนิสัยหวงของอย่างหนัก สวนของพวกเขามีผลไม้นานาชนิด ทั้งมะม่วงหวานฉ่ำ ทุเรียนหอมฟุ้ง และมังคุดที่เปลือกสีเข้มสด ในทุกเช้าตรู่ เสียงจอบเสียม ดังขึ้นจากสวน ป้าสมร เก็บมะม่วงตรงนี้ให้หมดก่อนฝนจะมา ลุงชุ่มตะโกนข้ามแปลงผลไม้ พร้อมเหงื่อที่ไหลย้อยจากใบหน้า ฉันรู้แล้ว นายก็อย่าเร่งนักล่ะ ผลไม้แต่ละลูกต้องค่อยๆจับ เดี๋ยวช้ำหมด ป้าสมรตอบกลับ พร้อมห่อผลไม้ใส่ตะกร้า สวนผลไม้นี้ไม่เพียงสร้างรายได้ให้ทั้งคู่ แต่ยังเป็นสิ่งที่พวกเขารัก และภูมิใจที่สุด ถึงอย่างนั้น ความหวงแหนในทรัพย์สิน กลับทำให้พวกเขา เป็นที่รำคาญของชาวบ้าน ลุงกับป้านี่ช่างหวงจริงๆ แค่เด็กเด็ดมะม่วงไปลูกเดียว ก็ด่าซะเหมือนเขาขโมยทั้งต้น เสียงชาวบ้านนินทากัน เย็นวันหนึ่ง เด็กชายชื่อเปียก ลูกชายของแม่บัว ที่อาศัยอยู่ข้างสวน แอบปีนรั้วไปเด็ดมะม่วง จากต้นใหญ่ เขาคิดว่าแค่ลูกเดียวคงไม่เป็นไร แต่ยังไม่ทันจะเด็ดเสร็จ เสียงตะโกนของลุงชุ่มก็ดังลั่น ไอ้เด็กเปียก นี่แกกล้าเข้ามา ขโมยของในสวนข้าหรือ ลุงชุ่มถือไม้เท้ายาว เดินกระแทกเท้าด้วยความโกรธ เด็กชายตัวเล็ก รีบกระโดดลงจากต้นไม้ และวิ่งหนีจนรองเท้าขาด ทิ้งมะม่วงที่เกือบจะเด็ดได้ ไว้เบื้องหลัง ทำแบบนี้มันไม่ถูก เด็กนั่นยังเล็กอยู่ แม่บัวพยายามอธิบาย แต่ป้าสมรกลับสวนเสียงแข็ง เด็กก็เด็กเถอะ นี่ผลไม้ฉันปลูกมาอย่างยากลำบาก จะให้ใครมาเด็ดฟรีๆไม่ได้ ชาวบ้านเริ่มเอื่อมระอา ลือกันว่าลุงชุ่มกับป้าสมร หวงของจนไม่รู้จักแบ่งปัน แม้แต่ผลไม้ที่ร่วงหล่นจากต้น ก็ยังไม่ยอมให้ใครเก็บ ค่ำคืนหนึ่ง ฟ้าคำรามลั่น เสียงฟ้าผ่ากึกก้อง เหมือนแผ่นดินจะแตกออกเป็นเสียงเสียง ลมพายุพัดผ่านสวนผลไม้ จนใบไม้ปลิวว่อน เงาต้นไม้โยกไหวไปมา ราวกับสิ่งมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหว ท่ามกลางความมืด ฟ้าคืนนี้ เหมือนจะตกหนัก เอ็งปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยนะสมร ลุงชุ่มพูด พลางมองออกไปยังความมืดนอกบ้าน สายตาของเขาดูเคร่งเครียด อย่างไม่ปกติ ฉันปิดหมดแล้ว แต่ทำไมฉันรู้สึกไม่ดีเลย เหมือนมีคนมองเราอยู่ ป้าสมรพูดเบาๆ พลางจับไม้กวาดไว้แน่น ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่าง กระแทกอยู่ด้านนอกบ้านก็ดังขึ้น ลุงชุ่มรีบเดินไปหยิบไฟฉาย และถือไม้ยาวติดมือ ใครอยู่ข้างนอก ฉันไม่ให้เข้ามานะโว้ย เสียงเขาตะโกนออกไป แต่สิ่งที่ตอบกลับมา มีเพียงเสียงลมพัดและใบไม้เสียดสีกัน ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกก็ดังสนั่น ลุงชุ่มสะดุ้งหันไปมองด้านหลัง โจรสามคนในชุดคลุมหน้า กระโจนเข้ามาในบ้านอย่างรวดเร็ว เอาเงินมา เอาของมีค่ามาให้หมด เสียงของหนึ่งในโจรดังขึ้น พร้อมกับยกมีดพร้าขู่ ลุงชุ่มพยายามต่อสู้ แต่ด้วยวัยที่ชราภาพ เขาถูกโจรผลักล้มลงไปกับพื้น อย่าทำอะไรเราเลย ฉันให้ทุกอย่าง ป้าสมรอ้อนวอน แต่กลับถูกผลักกระแทกไปติดกับผนัง เสียงของทั้งสองหยุดลง ท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง ไม่มีใครได้ยินอีกว่าเกิดอะไรขึ้น โจรลากร่างของทั้งสองออกจากบ้าน ทิ้งไว้ท้ายสวนในความมืด และเสียงฝนที่ซัดกระหน่ำ เมื่อข่าวการตาย ของลุงชุ่มและป้าสมร แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันสลดใจในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป บ้านและสวนของทั้งคู่ กลับกลายเป็นที่รกร้าง ไม่มีใครเข้ามาดูแล ผลไม้สุกงอมหล่นเต็มพื้น ของดีๆทั้งนั้น ถ้าปล่อยไว้ก็คงเน่าเสียเปล่า ชาวบ้านคนหนึ่งพูด ขณะเดินผ่านสวน เอากลับไปกินหน่อยคงไม่เป็นไร คนเขาก็ตายไปแล้วนี่ ในไม่ช้า หลายคนก็เริ่มแอบเข้ามาเก็บผลไม้กลับบ้าน บางคนถึงขั้นเอาถุงมาใส่ทีละเยอะๆ พวกเขาตายไปแล้ว จะมาเอาคืนยังไง นี่มันผลไม้ฟรี ชายอีกคนหัวเราะเบาๆ แม้บรรยากาศของสวน จะดูอึมครึมเงียบสงัด และมีลมเย็นวูบวาบ ชาวบ้านที่โลภก็ไม่ได้สนใจ ไม่กี่วันต่อมา ชาวบ้านที่เคยเก็บผลไม้ เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แม่บัวที่เก็บมะม่วงไปหลายลูก เล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่า เมื่อคืน ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนเดินรอบบ้าน มันไม่ใช่ลม มันดังชัดเจน ฉันยังคิดว่าเป็นโจร แต่พอมองดูออกไปก็ไม่เห็นใคร อีกคนหนึ่งเสริม ฉันก็เหมือนกัน คืนก่อน มีเสียงเคาะประตู ตอนตีสอง เปิดออกไปดูไม่เจอใคร แต่กลับได้กลิ่นเหม็น เหมือนอะไรเน่าอยู่ใกล้ๆ ชาวบ้านเริ่มหวาดระแวง คนที่เอาผลไม้ไปกิน บางคนถึงกับฝันร้าย ว่าเห็นลุงชุ่มยืนอยู่ในสวน มองพวกเขาด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว มันเหมือนจริงมาก เขามือเปื้อนเลือดถือมะม่วง แล้วก็จ้องหน้าฉันเหมือนจะเอาคืน และบางกลุ่มก็ประสบปัญหาชีวิต บ้างก็ฆ่าตัวตาย บางครอบครัวก็แตกสาแหรกขาด บางคนก็กลุ้มจนเป็นบ้า ในที่สุด ความกลัวก็ทำให้ชาวบ้านที่เคยเก็บผลไม้ เริ่มนำกลับมาคืน บางคนถึงกับวางผลไม้ไว้ใต้ต้น แล้วจุดธูปขอขมา ลุงชุ่ม ป้าสมร ฉันผิดไปแล้ว อย่ามาหลอกฉันเลย ฉันจะไม่ยุ่งกับสวนนี้อีก บรรยากาศรอบสวน เริ่มเต็มไปด้วยกลิ่นธูปคละคลุ้ง ชาวบ้านที่เคยล้อเลียน เรื่องผีหวงของ ก็เริ่มเปลี่ยนความคิด หลายคนเลิกยุ่ง เกี่ยวกับสวนของลุงชุ่มโดยสิ้นเชิง ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง หรือแค่จิตหลอน แต่ฉันไม่อยากเสี่ยงอีกแล้ว หนึ่งในชาวบ้านพูด ขณะเดินออกจากสวนในตอนกลางคืน เช้าของวันหนึ่ง ตำรวจเดินทางมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง หลังจากได้รับรายงานเพิ่มเติมจากชาวบ้าน เกี่ยวกับการเสียชีวิตของลุงชุ่มและป้าสมร การสืบสวนยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง สารวัตรพิพัฒน์สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวยืนอยู่กลางสวน เขาใช้ไฟฉาย ส่องไปตามพื้นที่รกร้าง คนร้ายต้องเป็นคนในพื้นที่แน่นอน ดูจากวิธีการลากศพไปทิ้งท้ายสวน มันต้องคุ้นชินกับที่นี่ สารวัตรครับ ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งเรียก ผมเจอรอยรองเท้า ที่ยังหลงเหลืออยู่ตรงท้ายสวนครับ ดูเหมือนรองเท้าบูทเก่า สารวัตรพิพัฒน์เดินไปตรวจสอบรอยรองเท้าอย่างละเอียด เขาจ้องมองรอยลึกในดินเปียก นี่ไม่ใช่รองเท้าของชาวสวนธรรมดา มันน่าจะเป็นรองเท้า ของพวกคนงานเหมืองที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆ พวกนี้มักพกมีดพร้าไว้ใช้ในงาน ช่วงบ่ายของวันนั้น ตำรวจเริ่มสอบถามชาวบ้านอย่างเข้มงวด แต่หลายคนกลับดูประหม่า เมื่อคืนมีใคร ได้ยินเสียงอะไรผิดปกติไหม สารวัตรถาม เออ ไม่มีครับ ทุกคนเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำกันหมด ชายวัยกลางคนตอบ พร้อมหลบสายตา ไม่มีใครเห็นโจรหรือคนแปลกหน้าเลยหรือ สารวัตรถามซ้ำอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขณะที่ชาวบ้านเงียบงัน เสียงแม่บัวกลับดังขึ้นจากฝูงชน ฉันว่าฉันเห็นนะคะ ฉันไม่แน่ใจว่าใช่เขาหรือเปล่า แต่คนที่ใส่รองเท้าบูทที่คล้ายกันคือไอ้เดช ทันทีที่ชื่อไอ้เดชถูกเอ่ยขึ้น บรรยากาศรอบๆ กลับเงียบลงอย่างน่าประหลาดใจ ทุกสายตาหันไปมองชายหนุ่มร่างผอม ที่ยืนหลบอยู่ท้ายแถว เขาดูเหมือนจะตัวสั่นเล็กน้อย หลังจากการสอบสวนอย่างหนัก ไอ้เดชและพวกสองคน ยอมรับสารภาพว่า พวกเขาเป็นคนบุกเข้าไปในบ้านลุงชุ่ม เพื่อขโมยเงิน พวกแกทำไปทำไม สารวัตรพิพัฒน์ถามเสียงแข็ง ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า ผมแค่ แค่ต้องการเงิน ไอ้เดชพูด พร้อมน้ำตาคลอ แต่ลุงเขาสู้กลับ ผมเลยเผลอทำเกินไป คำสารภาพของไอ้เดชทำให้ชาวบ้านรู้สึกเศร้าสลด ลุงชุ่มและป้าสมร ที่แม้จะมีนิสัยหวงของ แต่พวกเขาก็เป็นคนทำมาหากินอย่างสุจริต ชาวบ้านเริ่มหวนคิดถึงการกระทำของตัวเอง ที่เคยแอบเก็บผลไม้ไปโดยไม่ได้รับอนุญาต พวกเราผิดเอง ที่เคยเอาของเขามาแบบไม่ขอ ถึงเขาจะหวง แต่เขาก็เหนื่อยยากปลูกทุกต้นขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเอง แม่บัวพูดพร้อมถอนหายใจ ในวันถัดมา ชาวบ้านรวมใจกันจัดพิธีทำบุญใหญ่ ให้ลุงชุ่มและป้าสมร พวกเขาจุดธูปและกราบไหว้ที่หน้าสวน ขอขมาที่เคยละเมิดความเป็นเจ้าของของทั้งสอง หลังจากพิธีทำบุญเสร็จสิ้น บรรยากาศในสวนผลไม้ กลับมาสงบอีกครั้ง แม้สวนจะยังคงรกร้าง แต่ความรู้สึกหลอน และแรงกดดันในหมู่บ้านก็คลายลง เย็นวันหนึ่ง ลมพัดผ่านสวนผลไม้อีกครั้ง แม่บัวเดินผ่านสวน เธอหยุดยืนมองต้นมะม่วงใหญ่ ลุงชุ่ม ป้าสมร ฉันหวังว่าพวกคุณจะไปสู่สุคติ ไม่ต้องห่วงสวนนี้อีกแล้วนะ เธอหลับตาแน่น รู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่าน ราวกับคำตอบรับจากสิ่งที่มองไม่เห็น ในคืนเดียวกัน ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า พวกเขาฝันเห็นลุงชุ่ม และป้าสมรยืนอยู่กลางสวน ใบหน้าของทั้งคู่ไม่ได้โกรธเคืองอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆ ฉันว่าพวกเขาไปแล้วล่ะ ลุงแก้ว คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านพูด นี่คงเป็นการปล่อยวาง ของพวกเขาพวกเราเอง ก็ควรเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว หนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด แม่บัวเดินมา พร้อมกับชายแก่ชื่อ ลุงแก้ว ซึ่งเป็นผู้เฒ่าที่ชาวบ้านให้ความเคารพ ลุงแก้ว สวนนี้จะทำยังไงดีคะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้มันก็ดูเสียดาย แม่บัวถามด้วยความลังเล ของแบบนี้ต้องให้เวลา สมบัติเขาก็สมบัติของเขา ถ้าจะดูแลต่อ ต้องทำด้วยความเคารพ อย่าให้เหมือนเราไปช่วงชิง อะไรจากเขาอีก ลุงแก้วพูดพร้อมกับถอนหายใจ แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆแบบนี้ สวนก็จะเสียหายหมด แม่บัวพึมพำ ลุงแก้วพยักหน้าเบาๆ งั้นเองก็ต้องทำตามวิธีที่ถูกต้อง ลองนิมนต์พระมาทำบุญใหญ่ให้สวนนี้อีกสักครั้ง แล้วลองพูดกับลุงชุ่มและป้าสมร ขออนุญาตดูแลสวนต่อ วันสำคัญมาถึง พระจากวัดใกล้หมู่บ้าน ถูกนิมนต์มาทำพิธีในสวนผลไม้ ชาวบ้านมาร่วมงานกันมากกว่าที่เคย พวกเขาจุดธูปและตั้งจิตอธิษฐาน ขณะที่พระสวดมนต์ เสียงระฆังจากวัดดังเบาๆ เข้ากับบรรยากาศสงบเงียบในสวน ลุงชุ่ม ป้าสมร พวกเรามากราบขอขมา และขออนุญาตดูแลสวนนี้ต่อ หากพวกท่านเห็นสมควร ขอได้โปรดให้สัญญาณแก่พวกเราด้วย แม่บัวพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านต้นไม้เสียงใบไม้เสียดสีกัน ดังเหมือนกระซิบ ชาวบ้านหลายคนมองหน้ากัน ด้วยความรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังตอบรับ หลังจากพิธีในวันนั้น ชาวบ้านเริ่มช่วยกันดูแลสวนผลไม้ ตามคำขออนุญาต ทุกคนทำงานด้วยความสนุกไม่เร่งรัด หรือแสดงความโลภ ทุกผลไม้ที่เก็บได้ นำไปแบ่งปันกันอย่างยุติธรรม และนำไปขายเพื่อมาบำรุงรักษาสวนแห่งนี้ เห็นไหม พอเราทำอย่างถูกต้อง ทุกอย่างก็ดีขึ้น แม่บัวพูดกับลูกสาวที่ช่วยกันเก็บผลไม้ ใช่ค่ะแม่ สวนนี้ดูไม่หลอนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ลูกสาวตอบ พร้อมกับยิ้ม ในคืนหนึ่งแม่บัวฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ความฝันไม่ใช่ภาพลุงชุ่ม และป้าสมรที่โกรธเกรี้ยวอีกต่อไป เธอเห็นทั้งสองยืนอยู่กลางสวน ยิ้มอย่างอ่อนโยน ขอบใจพวกเอ็ง ที่ดูแลสิ่งที่เราสร้างไว้ เอ็งทำดีแล้ว พวกเราจะไปแล้ว ลุงชุ่มพูดด้วยเสียงสงบ ป้าสมรพยักหน้า อย่าหวงอย่าโลภเหมือนพวกข้า แล้วทุกอย่างจะดีเอง แม่บัวสะดุ้งตื่น น้ำตาไหลออกมา เธอรู้สึกได้ว่า ทั้งคู่ได้จากไปอย่างสงบแล้ว